สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ต้อมมาบอกวิธีก๋านทำน้ำพริกมะเขือเทศ หรือว่าน้ำพริกมะเขือส้มแบบง่ายๆ นะเจ้า แล้วก็สูตรหมูทอดมะแขว่นหอมๆ ลำๆ ไปดูวิธีก๋านทำกั๋นเลยเจ้า น้ำพริกมะเขือส้มก็ต้องใจ๊มะเขือส้ม แม่ต้อมจะใจ๊มะเขือส้มเมืองนะเจ้า แก่นน้อย เอามาทำหื้อสุกก่อน โดยก๋านอบก็ได้ หมกก็ได้ เผาหรือว่าจี่ก็ได้ แต่วันนี้แม่ต้อมจะเอาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเจ้า ห่อกระดาษฟอยล์ แล้วก็เอาเข้าหม้อทอด ใจ๊เวลา 10 นาทีนะเจ้า ใจ๊ไฟประมาณ 190 ถึง 200 องศา หมูทอดมะแขว่นวันนี้แม่ต้อมจะใจ๊ในส่วนของสันคอหมู เอามาแล่หื้อหนาประมาณ 1 เซน ใผจะใจ๊สามจั๊นก็ลำดีนะเจ้า มะแขว่น เม็ดผักป้อม พริกไทย สามอย่างนี้เอามาต๋ำรวมกั๋นเลย ต๋ำหื้อละเอียดที่สุดเลยเจ้า หลังจากต๋ำเครื่องเทศตึงสามอย่างละเอียดแล้ว ก็ใส่กระเทียมนะเจ้า ใจ๊กระเทียมไทยหอมดี ต๋ำหื้อเข้ากั๋นหื้อละเอียดที่สุดเลย เครื่องปรุงในก๋านหมักหมูก็จะมีผงปรุงรส เกลือป่น น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ใผจะใส่ซอสฝาเขียวตวยก็ได้ ก็จะเพิ่มความหอมนะเจ้า หรือว่าใผจะใส่น้ำป๋าตวยก็ได้ ก๋านปรุงรสอันนี้แล้วแต่ชอบเลย ใส่น้ำเปล่าลงไปนะเจ้า คนหื้อส่วนผสมละลายเข้ากั๋น แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า อัตราส่วนของแป้งทอดกรอบจะนักกว่าแป้งข้าวเจ้า แม่ต้อมใส่แป้งทอดกรอบไป 4 จ๊อน แล้วก็แป้งข้าวเจ้า 2 จ๊อนนะเจ้า ผสมหื้อเนื้อแป้งมีความข้นเหมือนนมข้นหวานอย่างอี้เจ้า ลองเอาแป้งจิลิ้นดูนะเจ้า จิมดูรสชาติ ถ้ารสชาติถูกปากแล้ว ก็เอาเครื่องเทศตี้เฮาต๋ำไว้ใส่ลงไปเลยเจ้า คนส่วนผสมหื้อเข้ากั๋น แล้วก็เอามาเทลงไปในจิ๊นหมูของเฮา นวดหมูกับแป้งจ๋นทั่ว แล้วก็หมักไว้ประมาณ 30 นาทีเจ้า ระหว่างตี้เฮาหมักหมูก็มาต๋ำน้ำพริกมะเขือส้มก่อน มะเขือส้มตี้อบจ๋นสุกแล้ว แม่ต้อมเอามาลอกเปลือกออกก่อน น้ำพริกมะเขือส้มวันนี้ทำแบบง่ายๆ ใผมีน้ำพริกตาแดงอยู่ในตู้เย็น ใจ๊น้ำพริกตาแดงได้เลยเจ้า อันนี้เป๋นน้ำพริกตาแดงของแม่ต้อม ห่อขนาด 250 กรัม 90 บาท สูตรนี้บ่ใส่ผงชูรส หอมฮ้า แล้วก็เผ็ดจัดจ้าน เอามะเขือส้มตี้ลอกเปลือกออกแล้วใส่ลงไป ตำรวมกั๋นเลยเจ้า ตำเข้ากั๋นดีแล้วก็ลองจิมดูรสชาติ ใผจะปรุงเพิ่มก็ได้ อาจจะใส่น้ำฮ้าลงไปแหมสักหน่อยก็ได้ แต่ของแม่ต้อมนี่ปอแล้ว ใส่ต้นหอมผักป้อมซอย เต้าอี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ตำน้ำพริกเสร็จแล้ว ต่อไปก็มาทอดจิ๊นหมู ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันปาล์มลงไปนักๆ เลยเจ้า เปิดไฟก๋างค่อนไฟแฮง พอน้ำมันฮ้อนแล้วก็เอาจิ๊นหมูลงไปทอดหื้อสุก ใจ๊เวลาบ่เมินเจ้า แม่ต้อมใจ๊เวลาทอดบ่เถิง 10 นาทีนะเจ้า หมูทอดมะแขว่นของเฮาก็เหลืองงามน่ากิ๋น ตักขึ้นมาพักไว้หื้อสะเด็ดน้ำมันก่อน นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมูทอดมะแขว่น หอมขนาดเลย สีก็เหลืองงามน่ากิ๋น กิ๋นต๋อนอุ่นๆ ฮ้อนๆ ทอดใหม่ๆ แล้วกิ๋นเลย ลำขนาดนะเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ แล้วก็จิน้ำพริกมะเขือส้ม จิ๊นทอดกับน้ำพริก อย่างใดก็ตึงเป๋นของกู้กั๋น ลองเอาสูตรนี้ไปทำกิ๋นกั๋นดูนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า